Apple Magic Mouse ใช้กับ Notebook ที่เป็น Windows ได้หรือเปล่า ไปชมคลิปนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Apple Magic Mouse ซึ่งผมเคยทำคลิปการใช้งานร่วมกับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ มาแล้วนะ ในคลิปอุปกรณ์เสริมของ iPad Pro นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดูตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเค แต่ว่าวันนี้นะครับผมไม่ได้จะมาใช้กับ iPad Pro นะ ผมจะมาใช้งาน Apple Magic Mouse ร่วมกับ Notebook ที่เป็น Windows มันใช้งานได้หรือเปล่า ต้องมีเทคนิคยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก็ผมก็จะเปิด Apple Magic Mouse ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัว Bluetooth ขึ้นมานะ โชว์ Bluetooth device ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เปิดขึ้นมาก็จะเจอ Magic Mouse สอง นะ อันนี้เป็น Magic Mouse รุ่นที่สองนะครับ ก็กดเชื่อมต่อไป โอเค มันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ Magic Mouse เนี่ยใช้งานได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ลองใช้งานให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้เรียบร้อย โอเค คลิกได้นะ แล้วก็ปิดไป ตอนนี้ก็คือคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยทำงานได้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ มันเลื่อนไม่ได้นะ เห็นไหม หน้าจอมันไม่เลื่อนไปไหนเลย สิ่งที่เราต้องทำนะจุดนี้นะ ดาวน์โหลดโปรแกรมสองอันนะ ก็คืออันแรกคือ Bootcamp Support ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างแล้วนะ ในการมาถึงหน้านี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดอันนี้ไปนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราต้องดาวน์โหลดก็คือตัว Magic Utility นะ อันนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดตัวนี้นะที่เป็นสำหรับ Windows สิบ ก็กดดาวน์โหลดไปนะ เซฟไปทั้งสองอันเลยนะครับ เซฟไปเลย ซึ่งจริงๆผมดาวน์โหลดทั้งสองตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ ผมเซฟไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ เราก็ install ตัว Bootcamp ก่อนนะ ตัว Bootcamp โหลดมานะครับ มันจะติด zip ไฟล์นะ อันนี้ผม unzip ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Bootcamp นะ แล้วก็ Driver นะครับ ที่ Apple นะ อ่า มันก็จะมี Apple Wireless Mouse นี่ Apple Wireless Mouse หกสิบสี่ ตัวนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ปึ๊บ มันก็จะ install ตัว Bootcamp ให้นะ ตัว driver ของ Magic Mouse นะครับ อ่า install ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันยังเลื่อนไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ แต่ตัวทีเด็ดก็คือตัวนี้เจ้า Magic Utility อันนี้ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ install กด next ได้เลยนะ accept ตรงนี้นะครับ แล้วก็ next แล้วเลือกเป็น mouse นะ Magic Mouse Utility อันนี้นะ อันที่สอง เราก็รันเขาขึ้นมาเลยนะครับ โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับเขาเขาจะเป็นตัวที่ให้ใช้งานฟรีได้ ยี่สิบแปด วันนะ อยู่ตรงนี้ อ่าเขาจะบอกอยู่นี่นะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมลองไป scroll ให้ดูก่อนนะ ว่ามันใช้งานได้แล้วจริงๆ ตอนนี้ก็คือมันเลื่อนได้แล้วจริงๆนะ เห็นไหมอ่า จริงๆตัว Magic Mouse เนี่ย มันสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ด้วยนะ เลื่อนซ้ายขวาได้ด้วย แต่ว่าหน้าจอเนี้ย เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันเนาะ ลองซูมดู ลองซูมดู อ่า แล้วก็เลื่อนซ้ายขวา ได้ไหม ตอนนี้ยังเลื่อนไม่ได้ถูกไหมครับ เลื่อนได้แต่ขึ้นบนลงล่างนะ เราก็สามารถไป setting ได้นะครับ ก็คือ no horizon scrolling เนี่ยเอาออกนะ มันก็จะ scroll ได้ทั้งทั้งสองทั้งสองทิศทางนะ โอเค นี่เห็นไหม เลื่อนได้แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถเซตค่าต่างๆได้นะครับ ในในหน้าตรงนี้เนาะ ก็ middle click ก็มีนะ middle click ก็คือเหมือนเหมือนเหมือน mouse ของ Microsoft เนี่ย ตรงเนี้ย ก็คือกดแล้วมันจะเป็นเหมือนลูกศรสี่ทิศทางอะ่ะคงพอเคยเคยทำกันบ้างแหละเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะในวิธีการลงตัว Apple Magic Mouse นะครับ โอเค ก็สำหรับการใช้ Apple Magic Mouse นะ ก็ใช้งานเหมือนกับ mouse ทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งผมลองใช้งานแล้วก็โอเคดีเลยนะครับ ลื่นดีนะครับ แล้วก็เอ่อผมชอบตรงที่มันสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ด้วยนะ ก็เอ่อจริงๆของฝั่งเอ่อ Microsoft นะเขาก็มี Scrub Touch นะ ตัวที่เป็นมันจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็ตรงนั้นก็ใช้เลื่อนซ้ายขวาได้ แต่ว่ามันไม่ลื่นเท่ากับตัวของ Apple Magic Mouse นะ ซึ่งตัวแอป Magic Utility เนี่ยนะครับ เขาใช้งานได้ฟรี ยี่สิบแปด วันนะ ซึ่ง หลังจากผ่านไป ยี่สิบแปด วันแล้วเนี่ยเราก็จะต้องต่ออายุนะ ซึ่งก็เสียเงินนะครับ ประมาณปีละ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราต่อ สอง ปีนะ ก็ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะกับการที่จะสมมุติว่าใครชอบตัว Magic Mouse ตัวนี้นะครับ แล้วจะต่ออายุใช้งานกับตัว Windows เนี่ยก็ใช้ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปตรงนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ